เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ไปเรื่องต่อไปดีกว่า
มากับอีกหนึ่งสาวเซ็กซี่กันบ้างคุณผู้ชมอย่างคุณหยกธัญยกันต์นะครับล่าสุดเนี่ยงานนี้ชุดนอนว่าเซ็กซี่แล้วนะครับเจอท่าโพสของเธอเข้าไปเกินต้านจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับหยกธัญยกันต์นะครับถึงกับต้องพร้อมใจกันถามว่าไม้เรียวรัวๆอยู่ไหนเลยนะครับ
<laughs>
เมื่อเธอได้โพสต์ถ่ายภาพล่าสุดที่เจ้าตัวเนี่ยนำมาแบ่งปันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับได้เห็นโมเมนต์สุดเซ็กซี่ขณะกำลังนั่งอ่านหนังสือชิลๆ
อืม
ก่อนเข้านอนคุณผู้ชมพร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่าวันนี้นอนไวฝันดีค่ะ
เออ
ถ้าชุดอะคือเซ็กซี่หมดแล้วแต่คนเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่ชุดนะ
อ่า
ไปโฟกัสที่ท่าโพสของเธอว่ามีความเซ็กซี่ยิ่งกว่าชุดที่เธอสวมใส่คุณผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ
งานนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าทำเอาใจสั่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะหลายคนเนี่ยก็ยังพากันพูดถึงชุดนอนที่เธอสวมใส่ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นรูปที่2คือจับตีเลยนะโอ้ยสวยชุดนอนไม่ได้นอนก็เข้าไปคอมเมนต์ส่งอีโมจิดูสิเซ็กซี่ไหมล่ะ
อ่าอ่ามันเว้ามันมีเว้าบนแล้วมันมีตรงข้างล่างนิดนึงไง ผ่าข้างนิดนึง
เอาจริงๆหุ่นดีหน้าสวยใส่ชุดอะไรก็สวยไปหมด
อืมเนี่ย เนาะ
เซ็กซี่ไปหมดเลยคุณผู้ชม
แค่คือเขานั่งแล้วบิดเอวนิดเดียวเองนะ
ใช
มันดูเซ็กซี่นะถ้าเป็นเราอ่ะบิดเยอะเลยนะ
่ ใช่ก็คือบิดแค่แบบนิดเดียวอ่ะก็เห็นเป็นเอวแบบ
นิดเดียว
S curve แล้วอ่ะคือผู้หญิงเนี่ยถ้ารูปร่างดีปุ๊บเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันจะดูเซ็กซี่มากๆบวกกับชุดนอนที่เธอใส่บางเบาโอ้ยิ่งดูเซ็กซี่ใครอยากส่องความแซ่บของคุณหยกธัญยกันต์ก็เข้าไปส่องใน
อืม ค่ะ เออ
Instagram ของเธอได้นะครับวันนี้รายการของเราก็นำมาฝากความเซ็กซี่เบาๆนะเช้าๆแบบนี้จะได้คึกครื้น
ค่ะ อืมอืม จะได้ตื่นนะ
นะครับ
นะคะ